สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป่าจุยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์ก วันนี้เราก็จะมาพูดกัน เรื่องของ นิ่วในไต เรื่องใหญ่ที่ไตพังนะท่านผู้ชม จนถึงขนาดไตวายได้ เอาละนะท่านผู้ชมวันนี้ เราก็มีหัวข้อประเด็น ในการที่เราจะมาพูดกันว่า ในช่วงปีใหม่เนี่ยคนก็จะมีการสังสรรค์ที่มากมาย อาหารที่เราต้องอากินบ่อยๆในการเดินทางนี่คืออะไรท่านผู้ชม ก็คือพวกเครื่องดื่มชูกำลังนี่แหละนะครับ มันก็ทำให้เกิดนิ่วได้เช่นกัน เอาละเรามาทราบเรื่องของนิ่ว นิ่วในไตเกิดจาก การสะสมแร่ธาตุต่างๆ ที่จับกันเป็นก้อน ก้อนเล็กก้อนใหญ่ เป็นผลึกเขาเรียกว่าเป็นผลึกท่านผู้ชม มันก็จะมีการสะสมแร่ธาตุต่างๆ ที่จับกันเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ แต่ละไซส์เนี่ยมันก็จะมีขนาดที่ต่างกัน ก้อนเล็กบ้าง ก้อนใหญ่บ้าง จับอยู่ตรงไหน จับอยู่ตรงบริเวณไตและบริเวณกรวยไตท่านผู้ชม นี่สำคัญมากๆเลยนะ นะครับ และที่ผมจะพูดถึงนี้ก็คือนะครับ นิ่วในไตเรื่องใหญ่ที่ไตต้องพังท่านผู้ชมทำให้ไตวายได้เช่นกัน ไม่ว่าหญิงหรือชายนะครับ มันไม่เลือกเพศเลือกวัยเลย เอาละนะครับ ทีนี้นะครับ เรื่องของนิ่วในไตอ่ะท่านผู้ชม อันนี้โจก็จะมีภาพให้ดูนะ นิ่วในไตเนี่ย มันเป็นการสะสมและจับกันเป็นผลึกเป็นก้อนก้อนเล็กก้อนใหญ่ มันจะมีผลต่อการ ไปอุดตัน ใน ท่อปัสสาวะ ทีนี้อาการท่านผู้ชม อาการที่ท่านต้องเป็นเนี่ยนะครับ มันจะมีอาการที่เจ็บบริเวณที่ไตนะครับ บริเวณที่ไตไตอยู่อ่านะครับ ไตของเรามันจะมีข้างซ้ายข้างขวาท่านผู้ชมก็จะบริเวณเอวนะ เราก็จะมีอาการปวดบริเวณเอวอ่าที่นี้ส่งผลไปถึงการปัสสาวะยังไง มันจะไปอุดตันนะท่านผู้ชม มันจะไปอุดตัน และทำให้นะครับ อาการนี้สังเกตได้ง่าย ๆ มันจะเหงื่อตกเป็นพักๆนะครับ เหงื่อตกเป็นพักๆเลยอาการของโรคไตเนี่ย ไอ้โรคนิ่วในไตเนี่ย เหงื่อตกเป็นพักๆ และก็ปัสสาวะกระปิดกระปอย ปัสสาวะสีขุ่น และก็มีหนองนะครับ ขาวๆ เป็นแป้งเหมือนพวกแป้งเลยนะ หลุดออกมา แล้วถ้ามันไม่หลุดล่ะ มันก็อยู่บริเวณในไตและก็กรวยไตท่านผู้ชม เขาเรียกว่านิ่วในไตและบริเวณกรวยไต เอาเราจะทำอย่างไรท่านผู้ชม คราวนี้นะครับ สีเนี่ยมันสีน้ำล้างเลือดน้ำล้างเนื้อ มีเลือดมีเลือดปนออกมา มีหนอง มีขาวเป็นขี้ขาวขุ่น มีหนองขาวขุ่นอ่ะ แล้วก็เป็นแป้งด้วย อันนี้คือ คืออาการที่เรามองเห็นแบบได้ไม่ยากนะครับ เหงื่อตกเป็นพักๆเนี่ยท่านผู้ชมลองดูนะปวดเอวนะครับปวดเอวบ่อยๆและอาการเยี่ยวกระปิดกระปอยเนี่ยคือเยี่ยวไม่สุดอ่ะ นะครับมันก็ทำให้เราสงสัยว่าเราเป็นนิ่วในไตหรือเปล่า อันนี้เหมือนกันมีสีขาวขุ่นพวกนี้แหละท่านผู้ชมก็ ก็ฟังแล้วก็เก็บไปคิดว่าเอ๊ะเราฉี่ปัสสาวะกระปิดกระปอยหรือเปล่าให้สังเกตนะเหงื่อแตกเป็นพักๆหรือเปล่านะครับอ่ามีมีเลือดไหลออกไหมตามท่อท่อปัสสาวะเวลาเราเยี่ยวนะเวลาเราปัสสาวะเนี่ย และก็มีหนองขาวขุ่นขุ่นข้น สีเหมือนน้ำล้างเนื้อ แล้วมีหนองด้วยนะ และที่สำคัญท่านผู้ชมมีแป้งด้วยนะบางคนถึงขนาดแป้งหลุดออกมา เอาละนะครับอันนั้นคือว่าเยอะแล้ว มันมาจากยังไงท่านผู้ชมมันก็คืออาหารอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันไม่สมดุลบางคนก็อ่าโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่ไขมันนะครับแล้วก็น้ำนี่แหละท่านผู้ชมอาหารที่เรากินทุกวันนี้ มันไม่สมดุลเกิดจากกรรมพันธุ์ด้วยนะ นะครับอันนี้กรรมพันธุ์ด้วยแต่ท่านผู้ชมทราบไหมว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็จะมีที่ไปที่มาก็คือพวกแคลเซียมออกซาเลต พวกแคลเซียมออกซาเลตเนี่ยท่านผู้ชมพวกอาหารที่มีแคลเซียมออกซาเลตที่เยอะๆนะครับพวกที่เรากินเกลือแร่เข้าไปเนี่ยและที่สำคัญนะครับก็คือว่าพวกที่เป็นโรคกรดยูริกสูงอยู่แล้วกรดยูริกสูงมันไม่สามารถที่จะขับออกมาทางอาปัสสาวะได้ท่านผู้ชม นะครับมันก็จะเกิดจับตัวกันเป็นก้อนเป็นผลึกก็แล้วแต่นะครับมีน้ำหนองไหลขาวขุ่นข้นอะไรก็เป็นแป้งไหลออกมานะครับมันก็แล้วแต่ว่าคนจะออกมากจะออกน้อย นะครับเกาะอยู่ตรงบริเวณในไตเขาเรียกว่านิ่วในไตเรื่องใหญ่ที่ไตต้องพังและนะครับถึงขนาดทำให้ไตวายได้ได้ด้วย เอาล่ะท่านผู้ชมให้สังเกตตนเองนะถ้าหลายๆคนเนี่ยเป็นโรคเกาต์นะครับเขาเรียกว่ามีกรดยูริกสูงเนี่ย เป็นอย่างไร นะครับ อันนี้โจก็จะมีภาพให้ตลอดนะ นะครับภาพนิ่วในไตไตเรามีลักษณะอย่างไร นะครับอันนี้ก็จะมีก้อนนิ่วเกาะอยู่ด้วยนะครับอาจจะมีภาพไม่ไม่ไม่หลากหลายนะครับแต่ให้รู้ว่าไตเรามันมีสองข้างซ้ายขวาแล้วก็มีนิ่วอาโจก็จะบอกนะครับ เอาทีนี้เรามาทราบกันสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมว่าการที่เราเป็นนิ่วเนี่ยนะครับเราจะต้องไปหาหมอแล้วมีการตรวจมีการเอ็กซเรย์ออกมานะครับเราถึงจะรู้ว่านิ่วมันมีอยู่ในไตนะครับมันเกาะอยู่ในไตแล้วก็กรวยไตด้วยบางคนถึงขนาดไปอยู่ถุงน้ำดี เป็นอย่างนั้น ท่านผู้ชมครับผมบอกได้เลยว่าอาหารที่เราต้องกินเข้าไปนั้นเนี่ยเราสมควรที่จะกินอาหารประเภทใด ที่ที่ที่อ่ากินแล้วเราต้องเป็นนิ่ว อาหารประเภทเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์เนี่ยท่านผู้ชมไม่ว่าเนื้อสัตว์ใดๆก็แล้วแต่มันสามารถทำให้เป็นนิ่วได้นะครับ มีแคลเซียมออกซาเลตที่เยอะมากมาย และอาหารใดๆที่เราจะต้องกินและก็สมควรที่จะหลีกเลี่ยง เราพยายามกินพืชผักสีเขียวที่มีโพแทสเซียม นะครับไอ้ไอ้โพแทสเซียมพวกนี้ท่านผู้ชม นะครับมีส่วนที่ช่วยทำให้เรา ไม่จับกากรดพวกนี้มันไม่ได้จับกันเป็นก้อนเป็นผลึกใดๆก็แล้วแต่พืชผักสีเขียวอ่ะเราต้องกินบ่อยๆนะครับอันนี้เหมือนกันอาจจะลวกนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นผักกาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพืชผักสีเขียวเนี่ยมันจะทำให้นะครับ การเกิดของโรคไตเออโรคนิ่วในไตเนี่ยมันน้อยมากแต่ถ้าเรากินอาหารประเภทเนื้อสัตว์อ่าเนื้ออะไรบ้างเนื้อวัวเนื้อควายเนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่ทุกเนื้อเลยจะประเภทเนื้อสัตว์ท่านผู้ชมทำให้เราเป็นนิ่วในไตได้ มีความเสี่ยงมากๆนะครับแต่สำหรับเรากินพืชผักสีเขียวเนี่ยมีความเสี่ยงในการเกิดโรคนิ่วในไตเนี่ยน้อยมากนะครับอันนี้เราก็มาบอกกันท่านผู้ชม แล้วทีนี้นะครับโจก็จะมาพูดเลยว่าอาการมันเป็นยังไงฉี่กระปิดกระปอยนี่บ่อยมากนะ เนี่ย บางทีมีเลือดมีน้ำหนองไหลเนี่ยก็สังเกตดูตนเองแล้วกันนะครับมีเหงื่อตกเป็นพักๆอันนี้ก็มีส่วน และที่สำคัญนะครับนิ่วในไตเนี่ย มันสามารถทำให้นะครับไตเราวายได้ท่านผู้ชมโอ้นะครับอันนี้เรื่องไตนี่เป็นอะไรที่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 คือเป็นโรคไตอยู่แล้วแล้วต้องมามีนิ่วในไตนี่ยิ่งแย่ไปกันใหญ่เลย เอาละนะครับ วันนี้นะครับเรื่องเรื่องก็มีอยู่ว่าแฟนคลับนะครับหลายสายมากเลยทางจังหวัดระยอง ทางจังหวัดหลายๆจังหวัดเลยทั่วไทยเลยท่านผู้ชมโทรมาแล้วโจก็จะเอารวบรวม มาในช่วงปีใหม่แล้วกันนะครับมาเป็นของขวัญช่วงปีใหม่ว่า เราสมควรที่จะหลีกเลี่ยงอาหารประเภท พวกเครื่องดื่มชูกำลังนะ ทุกยี่ห้อไอ้ดำไอ้แดงอะไรก็แล้วแต่ละท่านผู้ชมมันมีแต่พวกน้ำตาลเออพูดถึงน้ำตาลท่านผู้ชมพูดถึงสักนิดนึง การที่เรากินพวก ประเภท คาร์โบไฮเดรต และแป้งเนี่ยนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นคือคาร์โบไฮเดรตก็คืออาหารประเภทพวกอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะเป็นข้าวนะครับที่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเส้น เส้นต่างๆนะว่าพวกวุ้นเส้นต่างๆก็อะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำมามารูปแบบของเส้นแล้วเพราะมีสารต่างๆมากมายกว่าจะมาเป็นเส้นสีขาว นะครับ แล้วก็เส้นขนมจีนนะโอ้ชอบเลย ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เท่าไหร่นะ ผมนะ เออขนมจีนนี่ก็มีบ้างนะครับอันนี้แต่เราถ้าถ้าถ้าเราไม่ได้กินบ่อยๆมันก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมแต่เป็นการสะสมนะครับถ้าคนกินแบบอุ้ยวันนี้ก็ขนมจีนก๋วยเตี๋ยวขนมจีนก๋วยเตี๋ยวขนมจีนก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันก็สามารถอ่ามันก็สามารถเขาเรียกว่ามันมันมีคาร์โบไฮเดรตแล้วก็มีน้ำตาลถ้าเรากินพวกประเภทคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาลเยอะๆเนี่ย มันสามารถมีการตกผลึกนะครับปรับ เกี่ยวกับอินซูลินของเราเนี่ยมันทำให้ตับมีปัญหาท่านผู้ชมและทำให้มีการตกผลึกเนี่ยที่มากมาย เพราะฉะนั้นโพแทสเซียมเนี่ยนะครับ มันก็จะ ถ้าใครกินอาหารประเภทโพแทสเซียมที่มีพืชผักสีเขียวเนี่ยมันก็จะเป็นการหลีกเลี่ยง ในการที่เราจะเกิดนิ่วในได้ได้ได้ยากมากๆนะครับพืชผักสีเขียวแต่เนื้อสัตว์เนี่ยทุกคนต้องกิน แต่เราก็ต้องมีไอ้ไอ้พวกนิ่วอ่านิ่วเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับเขาเรียกว่านิ่วในไตนิ่วในกรวยไตด้วยทีนี้มันก็จะมาการขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยกับท่อปัสสาวะของเราเนี่ยอ่าท่อปัสสาวะของเรานี่บ่อยมากมันจะคือคือพูดง่ายๆเวลาเราเยี่ยวเนี่ยเวลาเราปัสสาวะเนี่ยไอ้พวกผลึกพวกนี้มันไม่ค่อยออกมาง่ายๆนะ มันไม่ค่อยออกมาง่ายๆแต่บางทีมันก็หลุดออกมาเหมือนกันคือมันมันมันไม่ละลายมากับปัสสาวะของเราน้ำปัสสาวะของเราเอาว่างั้นแล้วกันง่ายๆนะครับ เอาล่ะท่านผู้ชม กรรมพันธุ์น่ะที่ผมพูดนะมันก็มีส่วน เรา รวบรวมเลยปีใหม่เนี้ยนะครับก็หลากหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็น สิงห์เหนือเสือใต้แล้วก็แล้วแต่เหนือใต้ตะวันออกอีสาน พวกเนี้ยระยองเนี่ยก็เป็นสายที่ได้รับบ่อยมากที่สุดนะครับ อย่าลืมนะครับว่าอาหารทะเลนี้ก็ทำให้เป็น นิ่วในไตได้เช่นกันบ่อยมากนะครับ เนี่ยมีแฟนคลับอยู่จังหวัดระยองเนี่ยบอกว่าโทรมาหาโจเลยนะบอกว่าคุณโจครับ ใคร <laughs> ถ้าถ้าฟังนะโจก็ได้เอามาเป็นเคสศึกษาด้วยนะครับอ่าหลังจากที่กินชาสมุนไพรหินฟ้าแลบของคุณโจไปแล้วเนี่ย เหลือประมาณสามซองนะครับสามซองนี่คือกินแค่อ่าสิบกว่าซองแค่นั้นเองนะก็ร่วมร่วมประมาณอ่าประมาณเกือบเดือน เกือบร่วมเดือนเนี่ย จากที่ไปเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยนะครับครั้งแรกที่ก่อนกินเนี่ยเขาจะนิ่วที่ใหญ่โตมาก แต่พอหลังจากการกินชาสมุนไพรหินฟ้าแลบไปแล้วเนี่ยนะครับ คือสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเดียวนะท่านผู้ชมแต่ที่โจพูดเนี่ยจะเป็นตัวเดียวแต่ว่าอาจจะมันจะมีหลายๆตัวในตัวของสมุนไพรที่โจทำไปแล้วคือกลุ่มของนะครับในการขับนิ่วกัดกร่อนก้อนนิ่วให้หลุดออกมานะครับและก็ให้เล็กมาเรื่อยๆแฟนคลับบอกว่าคุณโจหลังจากที่ไปเอ็กซเรย์แล้วนะกินชาคุณของหินฟ้าแลบในชุดของเนี้ยชุดสูตรพิเศษอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชม นิ่วจากก้อนใหญ่ๆเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันเหลือแค่ก้อนเล็กนิดเดียวเป็นอะไรที่ดีใจนะครับดีใจด้วย คือก็สามารถที่เขาก็สั่งชาโจไปอีกนะครับเขาเรียกว่านิ่วในไตนะครับมันจะโดนกลัดก่อนถ้ากินสมุนไพรกลุ่มชาหินฟ้าแลบไปแล้วนะครับ ชาหินฟ้าแลบก็จะมีกลุ่มหลายๆตัวนะครับที่โจเอาลงไปนะครับในซองชานั้น ท่านผู้ชม เอาละท่านก็จะได้เห็นภาพต่างๆมากมายที่โจเล่าเล่าเรียงเคียงมานะว่าการเกิดนิ่วในไตเนี่ยเป็นการที่ จับกันของแร่ธาตุต่างๆที่จับกันเป็นก้อนๆเป็นผลึกนะครับก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็แล้วแต่มันไม่สามารถที่จะขับออกมาได้พร้อมกับน้ำปัสสาวะนะครับมันจะคงค้างอยู่ในท่อปัสสาวะก็มีท่านผู้ชม อันนี้ก็ทำให้เรามีฉี่ออกมามันก็จะไปคูดไปเอาเลือดออกมาด้วยมีน้ำหนองด้วยนะครับปัสสาวะอักเสบท่อปัสสาวะอักเสบเลย สีเหมือนน้ำล้างเนื้อนะบางทีก็อาการก็มีการปวดหลังนะครับเอวเนี่ยบริเวณเอวเราเนี่ยทั้งสองข้างซ้ายขวาเลยนะครับเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ พวก แคลเซียมออกซาเลตเนี่ย มันจะเกิดบ่อยที่สุด และคนที่เป็นโรคเกาต์นะครับมีกรดยูริกที่สูงเนี่ยมีโอกาสเป็น โรค นิ่วในไตมากที่สุดเพราะฉะนั้นนะครับ คนที่กินยาพวกประเภทความดันนะครับยาขับปัสสาวะบ่อยๆพวกนี้มันก็จะเป็นกรดยูริกสูงได้เช่นกันท่านผู้ชมและก็สามารถทำให้เป็นนิ่ว ได้ในที่สุดนิ่วในไตเรื่องใหญ่ที่ไตพังและจนถึงขนาดไตวาย ด้วยความปรารถนาดีจากโจฮักนะสารคามนะครับในการใช้สมุนไพรกลุ่มของสมุนไพรหินฟ้าแลบที่รวบรวมด้วยสมุนไพรมากมายหลายชนิด นะครับในการขับนิ่วกลัดก่อนก้อนหินมันออกมาท่านผู้ชมท่านไม่จำเป็นต้องผ่าเลย ได้อย่างชะงัดดักแล นะครับด้วยความปรารถนาดีนะครับในปีใหม่นี้ครับโกโจก็ขอกราบให้อ่ากราบสวัสดีนะครับให้แฟนคลับทุกท่านมีสุขภาพที่ดีนะครับการเดินทางก็ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับ มีเงินมีทองนะครับไม่เดือดร้อนนะครับร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองสวัสดีครับผม โจฮักนะสารคามนิ่วในไต ด้วยสมุนไพรกลุ่มสมุนไพรชาหินฟ้าแลบในการบำบัด ด้วยความปรารถนาดีนะครับโจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กสวัสดีครับผม สิบอกให้